เมื่อใดที่เราพบกับความทุกข์ หน้าที่ต่อทุกข์ คือการรู้ ไม่ใช่ละทุกข์ เพราะฉะนั้นเราก็ภาวนารู้ทุกข์ ดูทุกข์ไป ทุกข์คือกายและใจนี้ กายนี้ใจนี้แหละคือตัวทุกข์ ทุกข์ไม่ได้อยู่ที่คนอื่น ทุกข์อยู่ที่ตัวเราเอง ถ้าจะมองให้แคบลงไป ความยึดมั่นถือมั่นใน สังขารร่างกายนี่แหละ คือตัวทุกข์ สังคิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ว่าโดยย่อแล้วเนี่ย อุปาทานขันธ์ทั้งห้า คือการยึดถือมั่นหมายใน ขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณ ว่าเป็น ตัวเรา ว่าเป็นของเรา ตราบใดที่เรายังมีความ ยึดมั่นแบบนี้อยู่ ความทุกข์ ก็จะไม่หายไป เรา ลืมตาภายใน ให้เห็น ความจริงตรงนี้ ภาวนาร่วมกันเพื่อให้เห็นความจริง